เก็บบรรยากาศดอกไม้สวยๆมาฝาก สีม่วงนี่ดอกอะไรนี่ สวยมากเลยสีม่วงเนาะ ดอกสีม่วง ทุ่งลาเวนเดอร์ของเรา นี่นะจ๊ะ ดอกสีม่วง เอ๊ะถ้าเป็นบ้านเราดอกต้นอะไรนะ ปออะไรสักอย่างนะ นี่ สวยมากค่ะ นี่ทุ่งลาเวนเดอร์ เราก็จะเห็น นี่ทั้งสีขาว สีเหลือง เดี๋ยวจะไปเก็บดอกขาวๆให้ดู ไปซูมใกล้ๆพันนะ ซูมซูม นี่ก็จะเป็นสวนผักส่วนตัวเรา เยอะมาก วันนี้ไม่เก็บหรอกจ้านี่ผักอันนี้ วันนี้ไม่เก็บเพราะไม่หิวไอ้ <laughs> ไม่ใช่ เพราะเรายังกินไม่หมด โอ้โห สีขาวนี่ดอกอะไรนี่ สวยมาก ปะโถคืองามแท้คุณแม่ นี่นะคะ เก็บดอกไม้สวยๆมาฝาก โอ้ งามงามงาม เดี๋ยวจะไปเอาตรงที่ใกล้ๆเยอะๆนะคะ เหลืองขาวม่วง <laughs> ปนกัน รวมๆ เก็บภาพรวม เหลืองขาวม่วง นี่ โอ้ ทุ่งลาเวนเดอร์ ไม่ใช่ มันคือดอกอะไร ขอเด็ด ขอเด็ดให้ชมใกล้ๆ สีสวยงาม สวยงาม นี่นะคะ นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทอง <laughs> เก็บบ้านทรายทองไม่ใช่ ทุ่งลาวินเดอร์ <laughs> ทางไปสวนผักค่ะ ทางไปสวนผัก เราก็เลยแวะเก็บดอกไม้ให้ชมนะคะ เป็นยูทูบเบอร์ เห็นอะไรก็ต้องถ่าย <laughs> เห็นอะไรก็ต้องถ่ายพะนะ มีอะไรก็ต้องถ่ายให้หมด เป็นยูทูบเบอร์เนาะ นี่ ซูมเข้าไปใกล้ๆ ซูมเข้าไปสีม่วงนี่ งามแท้อีแม่คอยปื๊ดเอากล้องลงมุมนี้ นี่ นี่นะคะ กล้องมุมนี้ มีผึ้ง มีต่อ ต่อหรือผึ้งหรืออะไรอ่ะโอ้ยเรียกไม่ถูก นี่เขาก็จะ ตอมผสมพันธุ์ ไม่ อึ๊บ เราก็ เดี๋ยวเขาก็จะปนกันอยู่ในนี้ขาว ม่วง เหลือง โอ้ นี่นะคะไม่เก็บค่าเข้านะไม่ใช่ ไม่ได้เก็บค่าเข้าชมนะคะ ของฟรีจ้ะของฟรีพนา นี่เอ้า อะไรนะ อะไรนะ กฐินฝรั่งกำลังเอ้า เดี๋ยวนะ ฝักมันเอาไปกินได้ไหม เก็บกฐินฝรั่ง นี่ฝัก เขาว่ากินฝักมัน มีเม็ดนิดเดียวเองโอ้ ชิมดูก่อน รู้แล้วรู้แล้ว ตอนกลับเราจะแวะเก็บกฐินฝรั่งเก็บฝักกฐินฝรั่งนี่นี่นี่ นี่นะคะ ไม่ใช่อะไรนะ หนอนเต็มเลย อุ้ยหนอนเต็มเลย ถึงว่าตอนนั้นเดินออกไปทำไมกางเกงหนอนมันติดมาจากไหน แม่เจ้า ตกใจ ความสวยก็แฝงด้วย ไม่เอาแล้วไปดีกว่า หนอนเต็มเลยแม่ ตายแล้วตายแล้วไอ้สีม่วงเนี่ยหนอนเต็มเลย ว้ายอย่ามาเกาะกางเกงฉันนะ ไปแล้วจ้ะไปแล้วไปแล้วนี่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  หนอนเต็มเลย ตกใจ ไปแล้วเด้อ สวยสวยแต่รูปโอ้ย กลัวหนอนโอ้ยโอ้ย โหฉันก็จะไปเก็บภาพบรรยากาศสวยๆ ทำ YouTube สักหน่อยหนอนเต็มค่ะคุณแม่ ขนลุกขอโทษนะคะ ไม่ได้แกล้งนะแต่ว่าไม่ชอบหนอนจริงๆโอ้ยตาย ตกใจหมดเลย นี่ต้นนี้ไม่มีนี่เก็บภาพ ตายตายตาย ไอ้ความกลัวเนาะ เกือบทิ้งโทรศัพท์ นี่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 สีม่วงๆ ถ่ายอย่างนี้ซูมๆไปซูมไปซูม ม่วงกับเหลือง นี่ผสมกันม่วงเหลือง มันก็จะเป็นภาพที่ออกมาสวยงาม ม่วงเหลือง ม่วงเหลือง โอ้ยตกใจหนอน โอ้ย โอ้ย พระเจ้าช่วยกล้วยทอด โอ้ยตาย นี่นะจ้า โอ้ยลืมเลยมูฟกล้องไวมาก <laughs> วันนี้มี คนที่เขาไปเฝ้าพระอินทร์เอ้ยไปสู่สวรรค์หนึ่งคน เขาก็จะคนแก่ก็จะออกมา นี่ตรงนู้น เขาก็ ไปส่งคน ที่ไปเฝ้าไปสวรรค์ ที่สุสาน นี่คือสีขาว ตอนนั้นจะเป็นอะไรนะ ทางเดินจะเป็นดอกสีแดงๆ ปีนี้ไม่เห็นออกดอก โอ้ตกใจ เห็นหนอนแล้วตกใจเอ้ยเต็มต้นเลย ใจจะขาด นี่ มุมนี้ใจ เอามุมนี้ดีกว่า นี่นะคะ นี่โอ้โห สวยมาก นี่สีขาว เรียกดอกอะไรไม่รู้เนาะ แต่ถือว่าสวย อันนี้คือดอกไม้ธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติด้วยธรรมชาติลงโทษด้วย <laughs> นี่ เดี๋ยวเขาก็มาตัดหญ้าตรงนี้ให้วัว สวย นี่ เก็บบรรยากาศ สายลมเขาว่าคนนี้ทำอะไรมันถ่ายอะไร ยายเอ้ยค่อยทำ YouTube ยายเจ้าอย่าถามเจ้าอย่าปากดังยาย <laughs> ยายเขาคุยกันกับสามีว่า เขาทำอะไร <laughs> บังเอิญค่อยฟังรู้เรื่อง <laughs> ค่อยฟังรู้เรื่องนิดนิดยายเอ้ยค่อยถ่าย YouTube ยายเจ้าอย่าปากดังอย่าปากดัง <laughs> ถ่าย YouTube <laughs> นี่นะถ่ายดอกไม้สวยๆไปฝากเพื่อนๆชาว YouTube ค่ะยายเจ้าอย่าปากดัง <laughs> มันทำอะไรหาว่าเราบ้าเราไม่ได้บ้านะ แต่เราก็ถ่ายทุกอย่าง <laughs> สี นี่นะคะ ทางโน้นนั้นดอกอะไรเหลืองๆ อ๋อ ทางโน้นก็จะเป็นสีเหลืองด้วยสีม่วงด้วย ถ้ามองมุมไกลๆนี่นะม่วงด้วยเหลืองด้วย ขาวด้วย งามแต้แต้งามแต้งามวา นี่นะคะ โอ๊ย ตกใจหนอนตะกี้ <laughs> เกือบทิ้งโทรศัพท์ โอ้ยแม่ นี่ ยาย เจ้าอย่าขโมยสกูตเตอร์ข้อยเด้อยาย <laughs> ข้อยจอดสกูตเตอร์ไว้นะ นั่นเนี่ย นี่นะคะ ดอกไม้สวยๆ เราก็มากับสกูตเตอร์คู่ใจเรา นู่นจอดอยู่เนาะ นี่เห็นไหม นี่สกูตเตอร์คู่ใจเรา จอดอยู่นี่นะคะ ขาแข้งขาเดินของเรา ซูม นี่ โฟกัส เราก็จะไปสวนผัก ก็แวะเก็บคลิปสวยๆ ก่อน แวบ โอ๊ย ตกใจ หนอนตัวนิดเดียวทำเป็นกลัวพะเนี่ย ไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ส่วนบ้านเศรษฐี หมื่นล้าน ก็จะมีคลิปพรีเมียร์จันทร์พุธศุกร์เวลา 2 ทุ่มไทยนะคะ ฝากทุกๆ ท่านมาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ อู้ เอามุมนี้ก่อน นี่จบมุมนี้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวยๆ เด็ดๆ คลิป ถ้าบ้านไหนคิดว่าบ้านเศรษฐี หมื่นล้าน ไม่มีสาระ ตรง เราก็ทำคลิปท่องเที่ยวประเพณีเนาะ มีประเพณีอะไรเราก็ถ่าย แล้วก็ท่องเที่ยวก็คือไปเที่ยวที่ไหนก็ถ่าย อย่างนี้นะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นดอกไม้สวยๆ ก็เก็บมาฝากกัน นี่คลิปเราก็จะหาว่าไม่มีสาระก็ไม่ใช่เนาะ ก็มีสาระของเรานะ นั่นเองนะคะ บ๊ายบาย เจอกันจันทร์พุธศุกร์นะคะ เจ้า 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 ภาษาอิตาลีแปลว่าไปแล้ว ไปแล้ว พะนะ <laughs>